สวัสดีครับ นี่คือรายการ Aftershock เพราะเรายัง move on จากมันไม่ได้ ผมแบงค์ยศกร
ผม พี เค เวสพอ
รายการที่จะมาพูดถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เราไปพบ ไปดู ไปเจอ แล้วเรายัง move on จากมันไม่ได้ เอามาเล่าสู่กันฟังครับ สวัสดีครับ กลับมาแล้วกับรายการ Aftershock นะฮะ วันนี้อี
เย่เย่
พีที่ หกไหมใช่ไหมวะ
หกก็เออจำไม่ได้แล้ว
<laughs> จำไม่ได้แล้ว
เออ
เดี๋ยวไปดูไปดูตรงชื่อเอาแล้วกันว่า อี พี เท่าไหร่
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
<laughs> ต้องได้แล้วแหละ
เออเป็นไงครับ
โอเค
ช่วงนี้คุณยศแบงค์โควิด Aftershock กับที
ก็
Aftershock กับชีวิตไหม
ก็เรียกได้ว่าประมาณนึงเลยนะ ก็ตั้งแต่ช่วงแรกที่เราแบบไม่รู้ใช่ไหมว่าเอ๊ะเราติดติดหรือยังวะ
เออ
หรือว่าอะไรยังไง
นี่วันนี้เพิ่งได้เจอกันมานะครับคุณผู้ฟังเล่าให้ฟังก่อน
ใช่ ใช่
ไม่ได้เจอกันมาตั้งแต่ก่อนอัด อี พี ศูนย์อะ นี่อี
จริง
พีอี
อัน
พี ไหนอะนะหกใช่ป่ะ
หกใช่
หกวีคอะเจ็ดวีคสิรวม อี พี ศูนย์ด้วยโหเกือบสองเดือน
ไม่ก่อน ก่อน ก่อนหน้านั้นเยอะเลยอ่ะ
ก่อนนั้นเนี่ยเออสองเดือนกว่า
ก็ สัก เออ สามเดือนได้ที่ไม่ได้เจอกัน
อ่าก็วันนี้ก็ตอนที่เราอัดพอดแคสต์อยู่เนี่ยก็เป็นวันที่รัฐบาลนะครับประกาศอ่ามาตรการคลายล็อกเฟสสองเนาะก็เปิดห้างแล้ว
ใช่
วันนี้เราก็ไปเดินห้างกันมานิดนึงก็ค่อนข้างที่จะมี
ใช่ใช่ ไปซื้อของ อืม
อ่ามีมาตรการที่ค่อนข้างเข้มงวดหน่อยนะก็ต้องช่วยๆกันนะครับ
ใช่
เราก็หวังว่าจะให้ยอดตัวเลขก็ให้เป็นศูนย์สักทีนะ
อืม
เพื่อจะได้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ
ใช่ หวังว่าอย่างนั้น
ได้อย่างปกติสุขอ่ะ topic ดีกว่าวันนี้ไม่ใช่โควิดนะครับ topic วันนี้
<laughs>
ยังนะขอให้มันจบก่อนนะมาพูดให้ฟังแน่โควิดอ่ะ
ใช่ใช่น่าน่าจะยาวอ่ะ อี พี นั้นน่ะ
น่าจะยาวโอเค
ใช่
คุณแบงค์ topic ว่าไงครับวันนี้
วันนี้อยากจะมาเล่า topic ที่แบบ after shock กับชีวิตจริงๆแบบหนักหน่วงเลยอันนี้
อ่าปูใหญ่ก็
แล้วแบบ
ปูใหญ่ก็
<laughs>
เอามา
แล้วเป็นเรื่องค่อนข้างส่วนตัว เอ๊ะ จะว่าส่วนตัวไหม มันก็ มันก็เป็นเรื่อง mass เหมือนกันแหละ
เออเรื่อง mass จริงๆอะวันนี้
นั่น นั่นก็คือเรื่องการลดน้ำหนัก
ครับเอาทำไมทำ
อ่ะเข้าเรื่องเลยเนาะ
ทำไมถึงอยากลดน้ำหนักดีกว่าถามง่าย
ต้อง ต้องเกริ่นก่อนว่า
ๆอืม
นี่เป็นคนที่แบบน้ำหนักเยอะอ้วน เป็นเด็กอ้วนตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็ไม่เคย ไม่เคยลดได้ ไม่เคยมีความตั้งใจลดเลย ซึ่งตอนก่อนลดน้ำหนัก ชั่งน้ำหนักได้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบกิโล
ร้อยสามสิบโลโอ้โห
ใช่ อันนั้นน่าจะพีคสุดแล้วในชีวิต
อายุน้อย
อายุน้อยร้อยโล
ครับผม
จัดไป
ร้อยสามสิบ
<laughs> ใช่
โอ้สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล ใช่ไหมไซส์
เกิน
เกินอีกเหรอ
น่าจะเกิน
อ่า
ใช่
โอเค
แล้วก็มันเขาเรียกว่าอะไรเป็นช่วงเป็นช่วงจังหวะจังหวะชีวิตอะที่แบบตอนนั้นหลังจากออกจากงานแล้วกำลังรองานใหม่เงี้ยก็เลย
ครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันที่บ้านก็เลยบอกว่าไปไปเข้ายิมไหมไปลดน้ำหนักดู
อืม
เราก็แบบเออไหนๆช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรก็เข้ายิมให้มันเป็นประโยชน์หน่อยแล้วกันไหนๆก็อยากลดน้ำหนักมาสักพักอยู่แล้ว
วินาทีที่ที่ตัดสินใจเข้ายิมนี้ตอนนั้นคิดว่าเอ่ออยากลดน้ำหนักจริงๆใช่ไหมคือมุ่งมั่นตั้งใจใช่ไหม
ก็เป็นเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็คิดว่าก็ก็ต้องจริงจังกับสิ่งนั้นแหละ
อ่าเข้ายิมนี้คือยังไงก็คือไปสมัครฟิตเนสอย่างนี้เหรอ
ใช่ ไปสมัครฟิตเนสใช่แล้วก็จ้างเทรนเนอร์ด้วย
อ๋อจ้างเทรนเนอร์ด้วย
ใช่
โอ้ยมีคนบังคับไปเดี๋ยวเนี่ย
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเราก็เล่นอะไรไม่เป็นอะเนาะก็ก็ต้องมีคนไกด์ซะหน่อยแหละ
ใช่ไหม อ๋อ
อืม
แต่จริงๆผมว่าดีนะถ้าจ้างเทรนเนอร์ก็คือมันมีคนบังคับเราเว้ย
ใช่ใช่
ถ้าเราไปสมัครอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันอาจขี้เกียจแล้วแบบสู้ความขี้เกียจตัวเองไม่ได้
ถูกถูก
แล้วก็ <laughs> พ่ายแพ้แตกพ่าย
แล้วก็ได้พี่เทรนเนอร์กล้ามปูมาคนหนึ่ง
ครับ
โอเคหลังจากได้เทรนเนอร์มาก็วันแรก
ครับ
ที่เข้าไปแกจะแบ่งการออกกำลังกายเป็นสองช่วงนั่นก็คือช่วง weight training กับช่วง cardio weight training ก็คือการยก
ลดน้ำ
weight ยกเหล็ก
ครับ
อะไรก็ว่าไป cardio ก็คือการวิ่งหรือปั่นจักรยานแบบให้เหงื่อออกให้ heart rate มันสูงๆอ่าใช่
เป็นการ เผาผลาญใช่ไหม ส่วน weight นี่คือสร้างกล้ามเนื้อใช่ไหม
ใช่ฉีกและสร้างกล้ามเนื้อ
ฉีกด้วยเหรอ
ใช่
อืมครับผม
พอกล้ามเนื้อฉีกแล้วมันจะสร้างใหม่ขึ้นมาให้มันใหญ่ขึ้นประมาณนั้นมั้งวันแรกที่เราไปก็เขาก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเทรนเนอร์จะดูพละกำลังเราว่าเราเริ่มเล่นในแต่ละท่าได้ที่น้ำหนักเท่าไหร่บ้างก็เลยแบบเหมือนวันนั้นน่ะจะได้เล่น
อืม
full body เลยแบบ
full body diagram
ลองลอง ลองทุกท่าใช่
<laughs> อ่ะลองทุกท่าอ๋อหมายถึงแบบว่าเขา
คือ
test เขา test ร่างกายของเขาก่อนใช่ปะ
ใช่
ว่าแบบ
คือ
เราใช้กล้ามเนื้อส่วนไหนเยอะสุดมันก็จะได้ยกได้ได้น้ำหนักเยอะสุดใช่ไหมหมายถึงการเล่น weight
ประมาณนั้นประมาณนั้นใช่เพราะเพราะตารางปกติคือวันวันละท่าเอ้ยวันวันละส่วน
อ๋อ นี่ก็กี่วันเนี่ย
อย่าง
สัปดาห์หนึงก็กี่วัน
สัปดาห์หนึ่งเล่นห้าวันจันทร์ถึงศุกร์เสาร์เสาร์อาทิตย์หยุด
โอ้ โหไม่ต้องทำอะไรกันละ
<laughs> ก็อย่างว่าแล้วช่วงนั้นว่างว่างงานแล้วแบบยังไม่มีอะไรทำแล้ว
อ๋อ เข้า weight เข้ายิมทุกวัน
อืมแดกเหล็กทุกวันแดกแดกเข้าไปโอ้โหวันแรก
อืม อืม
เข้าไปเล่น full body
วันแรกสุดยอดเสมอ
กลับมานอนร้องยังหมา
ทำไมกล้ามเนื้อฉีกเหรอ
เล่นเล่นอะไรวะเล่นหลังอะแล้วเหมือนเป็นท่าเขาท่าอะไรวะลืมไปแล้วเนี่ยเล่นหลังท่าที่แบบมันมันต้องก้มก้มไปแล้วก็ยกเหล็กขึ้นมาแล้วก็ยืดหลังตรง
อ่าถ้าใคร
deadlift deadlift
deadlift อ่าถ้าใครเล่น weight อยู่จะรู้จักนะครับซึ่งผมไม่รู้จักนะครับ
deadlift deadlift ใช่ deadlift เลยมันเป็นส่วนส่วนหลังที่เล่นท่า deadlift อะคือส่วนที่แทบจะไม่ได้ออกเขาเรียกไม่ได้ใช้งานอะในชีวิตประจำวันอะ
มันคือส่วนไหนส่วนล่างส่วนบน
มันเหนือก้นกบมันหน่อยอะ
เออไม่ได้ใช้งานหรอก
เออ
<laughs>
ใช่แล้วคือแบบพอเราไปเล่นท่านั้นใช่ไหมก็คือมัน
อ่า อืม
ไปจี้โฟกัสตรงกล้ามเนื้อส่วนนั้นอะ
อืม
กลับมาก็ไม่เท่าไหร่หรอกสักสามสี่ทุ่มนี้ออกฤทธิ์
โอเค
นอนปวดหลังดิ้นเป็นหมาโดนน้ำร้อนนอนไม่หลับอะคืนนั้นอะ
ครับผมเข้าใจความรู้สึกนั้นครับ
<chuckles> นอนไม่หลับแบบ
อ่า
ถ้าถ้านอนไม่หลับเรายังนอนกลิ้งได้ใช่ไหม
ครับอันนี้ก็กิ้งไปก็ปวด
กลิ้งไปก็ปวดกลิ้งซ้าย
<laughs>
ลุกก็โอยนั่งก็โอยพอวันที่สองปั๊บกูลาเทรนเนอร์เลย
วันที่สองไปอีกเหรอ เออ
ลาเทรนเนอร์ดิ
ใช่โดนวันแรกขนาดนั้น
เอาอะไรไปไหวอะ
ผมก็ไม่ไปหรอกผมไม่ไปก็ต่อไปเนี้ยไม่ได้กินเงินผมอะฟิตนงฟิตเนสอะ
<chuckles> โอ้โหวันที่สองลาเลยกูเอาเอาให้หลังกลับมาให้ให้กูยืนได้ก่อนวันนั้นวันที่สองแทบยืนไม่ได้อะ
ยืนไม่ได้ใช้ชีวิตไม่ได้ใช่ไหม
ใช้ชีวิตไม่ได้เลยนอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงอะ
อ้าวคิดว่าเป็นคนเดียวกูเนี่ย
<chuckles>
<laughs>
<chuckles> โอ้โหอ๋อยังยังยังมีส่วนอื่นอีกวันนั้นได้ลองได้ลองเล่นอกด้วย
ตกลงวันไหนวันไหนวันวันแรกกับวันที่สอง
วันแรกวันแรก
วันแรกใช่ไหมเออ
วันวันแรกคือเล่น full body ไงคือโดนทุกส่วนอะยกเว้นขา
โอ้ยใช้ชีวิตได้ไหมนะ
กลับกลับมาไอไอเล่นอกนี่เอฟเฟกต์สุดหลังจากหลังจากกลับมานะเพราะเพราะหลังนี่จะเริ่มมาออกฤทธิ์ตอนช่วงค่ำ
อ่า อกนี่มันมันจะอ่า
พอกลับ กลับมาปั๊บใช่ไหม
ครับ
ก็มาก็มาอาบน้ำสระผม
ครับสะผม
แขนยกไม่ขึ้นเว้ย
นั่นไง
แขนแบบได้ได้ได้แค่แบบสูงสุดคือแบบกางเป็นแปดสิบองศาสองแขนอะเอ้ยร้อยแปดสิบอะ
อ๋อกับเหยียดแขนธรรมดาใช่ไหมงอไม่ได้ใช่ไหม
ได้ เออได้แค่เหยียดได้ได้แค่เหยียดแขนธรรมดานอกนั้นทำอะไรไม่ได้เลยจะจะสระผมก็คือต้องต้องก้มหัวอะแล้วคือมือซ้ายอะมือซ้ายต้องไปดันมือขวาขึ้นไปเพื่อจะไปไปขยี้หัว
นี่เราไป <laughs> เราไปทรมานตัวเองทำไม
นี่ก็เคยด่าเพื่อนอ่ะคนดีๆที่ไหนจะทำให้ร่างกายตัวเองเจ็บวะ
คนอย่างนี้ไง
อืมคนอย่างนี้ไงคนเล่นเวทนี่
อ่ะ โดนอย่างเงี้ยถอดใจไหมวันแรกที่ไปอะถอดใจไหมกับไม่ไปก็ไหม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ไม่ถอดใจเพราะว่าเป็นคนที่แบบ มันมันจะเรียกว่าอีโก้หรือเปล่าที่แบบ พอที่บ้านเห็นว่าเราจะทำสิ่งเนี้ยแล้วเราพูดว่าเราจะทำให้ได้อะ ถ้าเราถอดใจปั๊บอะมันจะดูกระจอกอะ
อ๋อ
ก็เลยไม่ยอม
เออเข้าใจฟิลเข้าใจ feel
ไม่ยอมยังยังไงก็เดี๋ยวถ้าหายเมื่อไหร่กูก็จะกลับไป
กลับไปอ๋อแสดงว่ายังมีใจอยู่
อืม ใช่
ครับ
วันวันที่สองก็ได้ Counterpain สูตรเย็นมาทาหลัง
ทาเองไม่ได้ใช่ไหม
เหมือน ทาทาไม่ได้เหมือนยาวิเศษแต่เหมือนยาเหมือนยาวิเศษอะ
เคาน์เตอร์เพย์เนี่ยนะ
เออทาทาแล้วบรรเทาจริงจังอะ ถึงถึงจะไม่หายเป็นปลิดทิ้งแต่แบบ กูกลับมาใช้ชีวิตได้อะ
อ๋อ ก็
ช่วงนั้นเหมือนเหมือนเหมือนเสพติดมอร์ฟีนอะต้องทา Counterpain
เสพติดมอร์ฟีน
ทาทา Counterpain แก้ปวดอะก็เลยแบบพอวันที่สองก็คือวันอังคารมั้ง เริ่มเริ่มเล่นวันจันทร์
จำได้ด้วย
วันอังคารก็เจ็บปวดไปแล้วก็มาวัน วันพุธก็คือกลับไปเล่นแล้วเพราะว่าเรามียาวิเศษแล้ว
อ๋อ เคาน์เตอร์เพนช่วยไว้
Counterpain ช่วยไว้ ก็เล่าข้ามมาถึงสัปดาห์ต่อมาซึ่งโค้ชก็ให้ เป็นตารางแล้วทีนี้โค้ชก็จะพาเล่นเป็นตารางแล้ว
อืม
อย่างวันจันทร์จะเล่นอก ใช่เล่นส่วนอกทั้งหมด วันอังคารเล่นหลัง วันพุธเล่นไหล่
ไว้ตูด
วันพฤหัสเล่นแขน วันศุกร์เล่นขา เอ สี่จันทร์ถึงพฤหัสไม่เท่าไหร่
ครับ
มันก็เล่นเล่นก็ปวดธรรมดา
อืม
แต่พอพอวันศุกร์เนี่ย leg day
ขา
ขา ไปเล่นครั้งแรกครั้งแรกมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกมันก็เป็นน้ำหนักที่เราพอยันได้แต่ก็อย่างว่าแหละมัน
ขานี่ ครับ
after effect อะเนาะพวกพวกเนี้ย มันจะมาปวดตอน ตอนกลางคืนหรือวันถัดไป
อ๋อนี่ after aftershock ใช่ไหมนะ
ยังยังยัง
โดนกับตัวแล้วแบบมันค่อยไปส่งผลเรื่องมี aftershock ทำอ่ะ
<chuckles>
อ่ะ
วันหลังจากเล่นขา หลังจากเล่นขาวันแรกจำได้เลยคือวันเสาร์เรามีนัดกันที่จะไปบ้านเพื่อนอ่าจะไปบ้านเพื่อนกันก็เลยนัดกันไปเล่นไปเล่นเกมกันไปสังสรรค์อะไรกันสักอย่างนี่แหละ
ครับ
จำได้ว่าขับรถไม่ได้อะ ให้ให้น้องให้น้องขับให้
อ๋อ ขา ขาไปอะจ้ะ
ขา ไปแล้วโอ้โหเรารถก็ มันไม่เคยเตี้ยขนาดนี้มาก่อนอะ
<laughs> ทำไม
ขึ้นยากลงเออขึ้นยากลงยากกูจะออกจากรถที่จะเข้ารถที่เอ้ยทำไมมันยากกว่าปกติวะ
งอขาไม่ได้ งอขาไม่ได้
เออแต่ของอย่างนี้มันก็
<laughs>
เล่นบ่อยๆมันก็ชินอ่ะพอพอว่า
กล้ามเนื้อเราชินใช่ไหม
ผ่านไปสัก ใช่ผ่านไปสักสองสามสัปดาห์มันก็เข้าที่กล้ามเนื้อชิน
อืม
นั่นแหละแล้วก็เล่นมาเรื่อยๆเราเล่นโดยมี โค้ชทั้งหมดหกเดือน
หกเดือนโอ้โห
ใช่
โอ้นานนะเนี่ยครึ่งปีนะเนี่ย
อืม
เล่นห้าวันอย่างเงี้ยครึ่งปีเหรอ โอ้
ใช่ใช่ เดือนหนึ่งยี่สิบวันนะเฉลี่ย
โห
ก็เลยจะก็ก็ไอ้ลดน้ำหนักเออมันก็ลดได้จริงแหละเพราะว่าโค้ชเขาก็ให้โปรแกรมอาหารคลีน
อ๋อนอกจากเล่นเวทยังคุมอาหารด้วยใช่ป่ะ
เออใช่เราคุมอาหา
อ๋อเป็น
ร
ช่วยกันสองส่วน
เพราะว่าเหมือนที่เขาบอกเลยทั่วคนทั่วไปบอกเลยคือการออกกำลังกายมันไม่ได้ช่วยลดน้ำหนักขนาดนั้นการลดน้ำหนักที่จริงคือการควบคุมอาหารคือช่วงแรกที่เราคุมอาหาร
ครับ
โค้ชก็ให้เมนูมาเลยว่าวันจันทร์เช้ากลางวันเย็นกินอะไรบ้างเราก็ทำอย่างเคร่งครัดได้ประมาณเกือบเดือนแล้วหลังจากนั้นเราก็แบบ
ตะบะแตก
ไม่ใช่ตะบะแตกสิเรามามาปรับแก้เองให้มันเข้าปากเราอะเราพอ
อ๋อ
เรา
ปรับสูตรปรับสูตร
เราทำมาสัก ใช่เราเราทำมาสักพักแล้วใช่ไหมเราก็จะรู้ว่าอ๋ออันนี้อันนี้พอกินได้เว้ย
อืม
อันนี้กินไม่ได้อันนี้พอพอกินได้พอหยวนหยวนพอใส่เป็นเครื่องปรุงได้อะไรเงี้ย
ครับ อ๋อ
หลังจากนั้นเราก็ทำสูตรของตัวเอง
ปรับสูตรปรับสูตรจากสูตรที่โค้ชให้มา
ใช่ใช่
เป็นไงบ้างครับผลประกอบการ
ผลประกอบการหกเดือน
หกเดือนเอาหกเดือนนะอ่ะหกเดือนจากเท่าไหร่นะร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบเราลดลงมาเหลือเก้าสิบเก้าเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าประมาณนี้สามสิบโลอะ
สามสิบโนโอ้โหเยอะนะ
ใช่ตีตีเป็นกลมๆสามสิบโล
หกเดือนใช่ไหม
ก็เฉลี่ยเดือน
เดือนละห้า
เดือนละห้าเดือนละห้าโลใช่
อุ้ยไม่ธรรมดา
ก็รู้รู้สึกภูมิใจในตัวเองเหมือนกัน <laughs> ตอนตอนลดน้ำหนัก
อืม
โค้ชก็ถามว่าลดน้ำหนักเนี่ยจะลดทำไมจะลดเพื่ออะไรมีมีมีตั้งมีตั้งโกไว้ไหม
เราต้องตั้งโกก่อนไหม
ใช่ก็ตั้งโกกับโค้ชก่อนว่า
ครับ
โกแรกเลยคืออยากให้น้ำหนักต่ำกว่าหนึ่งร้อยอยากเป็นเลขสองหลัก
ครับ
นั่นแหละก็เลยหกเดือนลดมาสามสิบโลเหลือประมาณเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อยก็ตีวนอยู่ช่วงเนี้ยแหละโอเคก็เกริ่นมาประมาณนี้แล้วจาก
อืม
เด็กอ้วนร้อยสามร้อยสามสิบมาเป็นเด็กอ้วนร้อยต้นต้น
อ่ะ Aftershock ดีกว่าเวิร์นเวอร์มานานแล้ว
โอเค มา Aftershock สำหรับนี่นะ
ครับ
หลังจากลดน้ำหนักมีสามข้อวันนี้น้อย
อ่ะต้องต้องปูใหญ่ไหมต้องใส่ซาวใหญ่ๆไหม
ๆพัมพะดำพัมพัมพัมพามพัมพัมพามพัมพัมพาม
พอเถอะ
พอใจยัง
พอเถอะอ่ะ Aftershock ครับวันนี้
โอเค Aftershock ข้อแรกคือเราสามารถใส่เสื้อผ้าตัวเก่าได้ที่เราทั้งเคยใส่ได้แล้วตอนน้ำหนักขึ้นเราใส่ไม่ได้กับเสื้อผ้าที่ซื้อมาที่กะว่าจะเราผอมอันนี้ผอมเดี๋ยวจะได้ใส่
อ๋อ
เรากลับมาใส่ได้หมดเลยใช่
อ๋อแน่นอนนะครับ
มันประหยัด
ซื้อเสื้อ ซื้อเสื้อ
ประหยัดการซื้อซื้อเสื้อได้เยอะเลยอะ
ซื้อเสื้อผอมๆได้เหรอ
มันมันก็มีแบบ ตัวหนึ่งที่มันแบบก้ำกึ่งอะแบบตอนอ้วนตอนอ้วนแล้วมันฟิตพุงอะ
อ๋อ
แต่ส่วนแต่ส่วนอื่นมันโอเคแบบตอนไหล่ตรงอกอะไรมันโอเคแต่มันฟิตพุงอะ
ใช่ครับ เราก็ได้กลับมาแต่งตัวหล่อมากขึ้นใช่ไหม
ใช่
ใส่เสื้อผ้าได้เยอะขึ้นนะนะจริงๆอะ
ใส่เสื้อผ้าได้เยอะขึ้นสนุกกับการแต่งตัวเลยอะเออพูดเลย
ไซส์ อ่าเพราะว่าเมื่อก่อนถ้าเป็นคนอ้วนมากๆก็ไม่ค่อยมีไซส์เดี๋ยววะ
ใช่มันไม่ค่อยมีตัวเลือกมาก
อ๋อพอน้ำหนักลงมา เกณฑ์ เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล
ใช่
มันก็ยังพอมีไซส์อยู่ใช่ไหม
มันมีตัวเลือกเยอะขึ้น อืม
อ๋อใส่เสื้อผ้าเก่าได้
เออเออแต่แต่นี่มีข้อเสียเรื่องเสื้อผ้าอย่างหนึ่งคือ
เออ
พอลดน้ำหนักแล้วอะ เสื้อผ้า ที่เราใส่ตอนอ้วนทุกตัวตอนนี้กลายเป็น oversize หมดเลย
เท่ไง เทรนกำลังมามาไปอ่ะ
ทุกตัวทุกตัวไหล่ตกตัวยาวขึ้น <chuckles>
ไอยตัวอย่างไม่น่าเกี่ยววะ
ทุกตัว ไม่แบบหมายถึงว่าเสื้อเสื้อยาวขึ้นอะพอแบบมันไม่ติดพุงแล้วใช่ไหมมันก็
อ๋อเออ อ๋อมันก็ไปกองที่พื้นมากขึ้นใช่ปะ
เออใช่ใช่
มา Aftershock ข้อต่อไป
ข้อต่อไปคือข้อสองคือเรามีความมั่นใจมากขึ้น
ครับ
พอเราน้ำหนักลงแล้วอะ
ความมั่นใจ
แบบ ทำให้เรากล้าที่จะ ถ่ายรูป
อ๋อ
เรา แบบ ออกกล้องออกหน้ากล้องมากขึ้นอะอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อเราผอมแล้วใช่ปะ
เราผอมในความคิดของเราอะเราผอมกว่าเดิมของเราอะ
เราผอมในความคิด อ่า เข้าใจเข้าใจ
ใช่ มันก็เลยแบบ
มั่นใจแบบเออออกกล้องออกอะไรมากขึ้นถ่ายรูปมากขึ้น
ใช่ ใส่เสื้อเชิ้ตติดกระดุมเสื้อไม่ปริอะไรเงี้ยเรากล้าถ่ายรูปกล้าที่จะ ใส่เสื้อ ที่มัน นอกจากสีดำอะ
อ๋อ
<chuckles>
อ๋อมั่นใจตัวเองมากขึ้น
ใช่ใช่
สีดำคือสีที่ช่วยให้คนไม่อ้วนเหรอ
มันมันพรางตัว
เหรอ
พอตอนอ้วนใส่สีดำแล้วมันจะรู้สึกเพียวกว่าเดิม
อ้าว มีแต่เสื้อสีดำในตู้อะ
ก็
<laughs>
ก็ลอง ลองหยิบสีขาวกับสีดำมาใส่ สลับกันดูมันจะเห็นความ
เห็นความต่างเหรอเฮ้ยอันนี้เพิ่งอันนี้เพิ่งรู้ว่ะ
เห็นความต่างอยู่
ความรู้ใหม่
ใช่ใช่ สีดำมันจะพรางเขาเรียกว่าอะไร ความความยื่นความ ส่วนเว้าโค้งอะไรของตัวเองอะ
อ๋อ
ประมาณนั้น
ก็แบบอ่าอ่ามั่นใจมากขึ้นใช่ไหมข้อสอง
ใช่ใช่
กล้าถ่ายรูปมากขึ้นกล้าใส่เสื้อผ้าแฟชั่นมากขึ้นประมาณนี้
ถูกต้อง
อ่า อ่าข้อต่อไปครับผม
ข้อต่อไปข้อสามนี้ก็คิดว่าเอฟเฟกต์สุด
ครับ
Aftershock สุด นั่นก็คือ
ปู ปูใหญ่ครับ
<chuckles> การการลดน้ำหนักการออกกำลังกายของเราเนี่ย
ครับ
มัน มันเปลี่ยนนิสัยในการใช้ชีวิตของเราไปหลายอย่างเลย อย่างเช่นเรื่องการกินแหละอย่างแรก
อ่าต้องคุมอาหารใช่ไหม
ใช่คุมอาหารแล้ว เหมือนขนาดกระเพาะเราแบบ
มันบีบลง
เออมันมันบีบมันบีบลงอ่ะ
เออ อุ๊ย
อิ่มเร็วขึ้นอ่ะ
อ๋อเออเป็นเป็นกินบุฟเฟ่ต์ไม่คุ้มช่วงเนี้ย
อืม เออใช่ใช่ช่วงที่แบบลดน้ำหนักจัดๆอ่ะกินบุฟเฟ่ต์อย่าชวนเลยกินไม่คุ้มอ่ะ แป๊บเดียวอิ่มอะ
อ่า
หรือจะเป็นเรื่องการตื่นนอน เพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่าตาม ตามตารางอาหารที่โคชให้กินน่ะ ก็คือต้องมีเช้ากลางวันเย็นครบ สาม มื้อใช่ไหม
อืมต้องกินมื้อเช้า
เราก็ เออ เราต้องตื่นแต่เช้าเพื่อ
เฮ้ย
เพื่อมากินข้าว
อันนี้ก็สำคัญนะสำคัญสำหรับการที่คุมควบคุมน้ำหนักอะเนาะ
เออ อือฮึ
มื้อเช้านี่ห้ามห้ามขาดนะครับต้องกินให้ครบนะครับมื้อเช้านี่สำคัญสุดต้องกินนะครับ
ใช่ สำคัญที่สุดเลย ใช่
ทำให้
แล้ว
เราแบบอ่าเปลี่ยนเวลานอนด้วยเปลี่ยนการกินเปลี่ยนเวลานอน
อืม เออใช่เปลี่ยน เปลี่ยนเวลานอน ถูกต้อง
ถูกปะมันก็ต้องนอนไวหน่อยไม่นอนดึก
ถูก นอนไว ใช่
อ๋อพอไม่นอนดึกมันก็จะช่วยน้ำหนักด้วยอีกทางอีกทางหนึ่งเนาะ
อืม
พอไม่นอนดึกเราก็ไม่กินดึกอะเนาะ
<chuckles> ถูก ถูก อัน อันนี้ถูกที่สุดเลย
นอนไวก็ตื่นมาก็กินตอนเช้าแทนนะเนาะ
อืม
อ่ะ
เออ แล้ว แล้ว แล้วไอ้ Aftershock มันอีกอย่างหนึ่งคือ ช่วงไหนที่เราแบบกินเยอะไป ใช่ไหม
ครับ
แล้วเราจะรู้เว้ยว่าวิธีลดมันคืออะไรแล้วอะ
อ๋อเหมือนรู้สูตรแล้วใช่ไหม
ใช่ เรารู้สูตรแล้วว่า เออ เรา เราทำอย่างงี้ เราจะน้ำหนักลดกลับมาเหมือนเดิม อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ถึงจะกินเยอะไปเราก็
ลดได้ใช่ไหม
เราก็ยัง เออ ลดได้ มัน มันคงไม่ทะลุกลับไปเท่าเดิมแล้วอะ
แต่ก็ไม่ควรกินเยอะนะ
ใช่ แต่ก็ไม่ควรกินเยอะ
มันเหนื่อย
มันชดใช้กรรมลำบาก
<laughs> ครับอ่ะ
นั่นแหละก็มีประมาณ สาม ข้อเท่านี้
อ๋อ
อ่า สรุป สาม ข้อ ก็คือ ข้อแรกคือเราใส่เสื้อผ้าทั้งเก่าทั้งใหม่ ทั้งที่เคยใส่ ทั้งซื้อใหม่มาได้
อ่า ครับ
ที่มีขนาดเล็กลง
ข้อสองมั่นใจ
ข้อสอง ก็คือเรามั่นใจมากขึ้น
ใช่ไหม
เรากล้าที่จะเล่น
อืม
กล้าที่จะแต่งตัวถ่ายรูปอะไรมากขึ้น
อ่าบุคลิกภาพมันดีขึ้นแหละเนาะ
ใช่ๆ
พอผอมแล้วมันก็แบบอืมสง่าผ่าเผย
ๆ ถูกต้อง
อ่าข้อสามก็คือ
ข้อ สามก็คือ การออกกำลังกายมันก็ทำให้ นิสัยการใช้ชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะมาก
ครับอ่ะ
ประมาณนี้ สามข้อ
ครับ ก็ใครอยากได้สูตรเคล็ดลับการกินก็ทักทายมาได้นะครับหลังไมค์มาเดี๋ยวเราบอกให้ว่ากินยังไงนะครับ
หลังไมค์มา เออ <chuckles> <chuckles> เดี๋ยวขายคอร์สลดน้ำหนักนะ
มี เฮ้ย
<chuckles>
เฮ้ยต้องทำเองอันนี้ต้องทำเองต้องอยู่ที่วินัยของตัวเองเราต้องมีเป้าหมายอะแล้วก็ต้องมีวินัยว่าผลลัพธ์มันคุ้มค่านะผมว่านะอัน
ใช่มันต้องทำเอง โอ้ถูกต้องที่สุด สุดๆ เลย
เอ้ยอันนี้อันนี้จริงๆก็คือตอนแรกก็ไม่กะว่าไม่กะว่าจะลดเหมือนกันแบบว่าปล่อยอ้วนว่าถ้ามันเถอะปล่อยอ้วนอะแต่แบบ
อืม
อย่างที่บอกอะซื้อเสื้อมาใส่ไม่ได้อะมันฟิตอย่างเงี้ย
อา
แล้วบางทีมันเป็นเสื้อแบบเสื้อที่แบบมันไม่ใช่เสื้อทั่วไปมันเป็นเสื้อเสื้อวงดนตรีเสื้อหนังเสื้อที่แบบมันเป็น limited แล้วอยากใส่เท่ๆบ้างอย่างเงี้ย
อือ ๆ
เออแต่มันใส่มันมันมันไม่มั่นใจอะนะ
อือฮึ
เออพุงมันยื่นอะไรบ้างเงี้ยแต่พอ
เออ
เราลดน้ำหนักแล้วก็กลับไปใส่เสื้อที่เราเคยไม่มั่นใจวันนั้นเราก็ใส่แบบถ่ายรูปได้เท่ขึ้นใช่ไหม
ใช่
อ่าอันนี้อันนี้ข้อดีมันนะแล้วก็ร่างกาย
โคตรมีความสุขเลยเออ
สุขภาพมันดีขึ้นด้วยนะจริงๆออกกำลังกายคุมอาหารกินของมีประโยชน์นอนไวอย่างเงี้ยสุขภาพดีแน่นอน
อืม ใช่ๆ
โอเค ช่องทางการติดตามครับคุณแบงค์ฝากหน่อย
ก็จะมี
เหมือนเดิม Facebook นะครับ
Facebook Facebook กับ YouTube ช่อง The After หรือ search หาคำว่า
ครับ
The Up เอ้ย Aftershock ก็ได้
อ่า
Spotify ก็มี
ครับ อีกช่องทางหนึ่งครับคุณแบงค์
ก็คือแอปพลิเคชัน Bieber นะฮะ
ครับผม
โหลดได้ทั้ง App Store และ Play Store เลย สะดวกเหมือนกันแอปพลิเคชันนี้ฟังง่ายมาก
อ่า ครับ ใครมี Aftershock เช่นเดียวกับพวกเราก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ
ใช่
หรือว่าอยากให้เราพูดถึงเรื่องไหน ถ้าเรามีประสบการณ์ร่วม แล้วก็พูดให้ฟังนะครับผม
แน่นอน
คอมเมนต์มากันได้ในทุกช่องทางเนาะ
โอเค ใช่
โอเค วันนี้ก็สมควร
สมควรแก่เวลา
ใช่ สมควรละ ไปดีกว่า สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ไปอย่างนี้เลย
แต่อย่างนี้แหละ
บาย
<laughs> บ๊ายบาย
โอเค